สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสี <laughs> วันนี้มาแบ่งปันบอนสีนะครับเนาะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับเนาะเดือนมกราคมปี 2567 นะครับ วันที่ 2 ของปี 67 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแบ่งปันบอนสีนะครับ ราคาเบาๆให้นะครับเนาะ ก็ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมีบอนสี แบ่งปันแล้วก็มีของแถมนะครับเนาะของขวัญปีใหม่ใส่ไปในกล่องด้วยนะครับ แต่ไม่บอกนะว่าเป็นอะไร <laughs> แต่เอาไปลุ้นเอานะครับเนาะแต่มีของขวัญปีใหม่ให้ทุกบ้านนะครับสำหรับท่านที่ F บอนสีของเบิดชัยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีบอนสีอะไรแบ่งปันนะครับ มาครับทุกท่านเริ่มต้นแรกเลยนะครับ นี่ครับ ดารานพรัตน์ป้ายสวยๆเลย เดี๋ยวขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ทุกท่านค่าส่งก็ เหมาเหมานะครับเนาะ ไปรษณีย์ไทยนะครับ เหมาเหมา50 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับกล้องก่อน <laughs> พอดีแดดมันส่องเดี๋ยวนะขยับกล้อง <laughs> เหมาเหมา50 บาทนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเหมาเหมา60 บาทเหมือนเดิมนะครับ มีเก็บเงินปลายทางเนาะสำหรับวันนี้ก็ใคร F บอนสีของเบิดชัยนะครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับเนาะคลิปแรกของการแบ่งปันบอนสีของปีนี้นะครับใคร F บอนสีของเบิดชัยวันนี้มีของขวัญปีใหม่แถมไปให้นะครับ ก็เอาไปลุ้นกันเองนะครับ ว่าเบิดชัยจะเอาอะไรให้เนาะ <laughs> อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งปันแถมไปให้นะครับเนาะ มาครับเริ่มต้นที่1ครับผมนี่ ดารานพรัตน์นะครับ ถือว่าเปิดซิง คลิปแบ่งปันบอนสีวันนี้นะครับ จัดให้ในราคาเบาๆเลยนะครับ ดารานพรัตน์กระถางนี้นะครับ120 บาทครับผมนี่ <laughs> ดูความสวยของเขา120 บาทนะครับ ดารานพรัตน์กระถางที่1นะครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอทักไลน์มานะครับเนาะไลน์เบอร์โทรเหมือนเดิมนะครับ ปีใหม่ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนไลน์ <laughs> ปีใหม่ก็ยังใช้เบอร์เก่าไลน์เก่านะครับนี่ดารานพรัตน์กระถางที่1 120ครับ ต่อไปครับผม ดารานพรัตน์กระถางที่2 อันนี้ก็นี่120 บาทเหมือนกันนะครับเนาะอาจจะต้นดูต้นเล็กไปหน่อยนะครับแต่รอดแน่นอนนะครับดูครับผมนี่รอดนะครับอยู่ในกระถาง4นิ้วนะครับนี่สวยๆเลยโอ้ดูโดนแดดโอ้โหสวยงามนี่ครับดารานพรัตน์กระถางที่2นะครับนี่โอ้หลอดใหม่แมนหัวมาแล้วนี่เดี๋ยวขอเขี่ยนี่ออกก่อน <laughs> นี่ โอ้ไม่ใช่หลอดใหม่ <laughs> ดูผิดนี่นะครับเนาะกระถางที่2 120นะครับ ต่อไปครับผมดารานพรัตน์ กระถางที่3นี่120 บาทครับทุกท่านสวยๆเลยนะครับเนาะฟอร์มสวยสีแดงสีสวยนะครับบอนสีของเบิดชัยมีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่สวย <laughs> มันไม่สวยก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีแบ่งเนาะก็จะพยายามหามาแบ่งให้ได้นะครับ บอนสีจะเริ่มสวยก็เดือนนู่นแหละมีนาคมนู่นแหละทุกท่าน <laughs> ฝนแรกน่าจะ เมษา ปลายเดือนเมษาฝนแรกรับรองว่าสวยแน่นอนช่วงนี้ก็รอกันไปก่อนเดี๋ยวผมจะหามาให้นี่ครับผมดารานพรัตน์กระถางที่3 120นะครับกระถางที่3 120เนาะ ต่อไปดารานพรัตน์นะครับ3กระถางหลังนี้ จะขอในราคาเบาๆนะครับ นี่ครับนี่กระถางที่3กระถางนี้เอา100เดียวพอ100 บาท กระถางนี้ขอ100 บาทนะครับนี่เห็นไหม มันป้ายนะมันป้ายสวยนะครับเนาะแต่เอา100 บาทพอทุกท่านเอาไม่แพงนะครับเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงฟูมฟักเอานะครับเนี่ย สวย สวยนะครับนี่ กระถางที่ เท่าไหร่วะเนี่ย กระถางที่4สิไม่ใช่กระถางที่3กระถางที่4นะครับนี่100 บาทนะครับ ต่อไปดารานพรัตน์ กระถางที่5นี่เห็นไหม ป้ายสวยป้ายสวยเดี๋ยวผมขอขยับกล้องอีกนิดแดดส่อง <laughs> นี่ครับผมเอาไป100 บาทนะครับ ดารานพรัตน์เนาะ100 บาท เอาไปเลย นี่ กระถางที่5นะครับเนาะวันนี้ดารานพรัตน์มีอยู่6กระถาง นี่ครับ100 บาท นี่ประเดิมเลยประเดิมกับ ปีใหม่นะครับนะเดี๋ยวมีของขวัญปีใหม่แถมให้นะครับทุกบ้านเลยต่อไปดารานพรัตน์กระถางที่6ให้ดูสิ <laughs> โอ้หลอดใหม่แมนหัวปี้ลี่มาแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเพื่อให้น้องแมนหัวออกมานี่ครับหลอดใหม่ก็รู้สึกว่าจะป้ายมาแล้วนะครับ นี่ครับ100 บาท ผมขายดาราให้100นะครับดูครับความสวยงามของน้อง สวยจริงๆนะครับเนาะนี่100 บาท ดารานพรัตน์มีอยู่6กระถางนะครับทุกท่าน มีของขวัญปีใหม่ให้ทุกบ้านเลยนะครับ ต่อไปครับอมรรัตนโกสินทร์ นี่ อมรโหไม้แลเนาะตอนนั้นแพงมากผมเคยซื้อ ต้น 6,000 มาแล้วนะครับอมร <laughs> ปวดตับมากเจ็บมากนะครับเนาะ 6,000 บาทวันนี้แบ่งอมรรัตนโกสินทร์ให้ทุกท่านในราคา อมรเอาไป150 บาทนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ อมรนะครับเนาะก็ ยังเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยอยู่นะช่วงนี้เขาไม่ค่อยขายกันเพราะอะไรไม่รู้มันทำยากนะครับนี่อมรด่างสวยผมจัดให้150 บาทนะครับนี่อมรรัตนโกสินทร์หลอดใหม่มาแล้วนะครับทุกท่านนี่150อมรกระถางที่1นะครับ ต่อไปอมรรัตนโกสินทร์กระถางที่2ครับทุกท่าน นี่ ด่างสวย อมรด่างสวยนะครับนี่ครับดูหลอดใหม่ มาแล้ว อมรกระถางนี้ขอที่120พออ่ะเพราะว่า กระถางเมื่อกี้มันสวยกว่าเนาะก็เลยขาย150เอาขายตามหน้าไม้นั่นแหละทุกท่าน <laughs> ขายตามหน้าไม้นี่ครับมีของขวัญให้มีของขวัญแถมไปให้ทุกบ้านนะครับ นี่ครับผม120พออมรต้นนี้นะครับนี่ด่างสวยนะครับนี่โอ้ยมันแดดส่องเนาะ นี่ต้นโตนะครับกระถาง4 นิ้วเนาะ120ต่อไปอมรรัตนโกสินทร์ ต้นสุดท้าย ต้นนี้ด่างสวยจึ้งเลย นี่แต่ด่างเยอะไปหน่อย <laughs> ดูใบนี้นี่ด่างสวย อันนี้ด่างเยอะนะครับเนาะขอที่120 บาทพอ เอาเท่ากับต้นเมื่อกี้เลยนี่กระถางที่3นะครับอมรนี่ อมรนะครับทุกท่านเคยซื้อ VCD ยี่ห้ออมรเปล่า <laughs> เนาะเมื่อก่อนเครื่องเล่น VCD ยี่ห้ออมรนะครับมีนะ <laughs> นี่ครับอมรรัตนโกสินทร์นะครับนี่120พอ มีของขวัญแถมให้ทุกบ้านนะครับ ต่อไปครับผม นี่หลวงตาเมือง แผลงหรือเปล่าไม่รู้แต่สวย แต่รู้ว่าสวยนี่ดู หลอดใหม่สวยงามมาก ด่างสวยด้วย หลวงตาเมืองกระถางนี้ขอที่100 บาทนะครับหลวงตาเมือง100 บาทมีกระถางเดียวแผลงสวยด้วยทุกท่าน แผลงสวยด้วยดู ไอ้ด่างสวยแล้วดูหลอดใหม่ ปลายหัวแหลมเลยนะครับเนาะ นี่ หัวแหลมแหลมนะหัวเหลือง หัวเหลืองเลยนะครับ <laughs> นี่ครับผมดูหลอดใหม่หัวเหลืองมาเชียว นี่ครับสวยครับผม หลวงตาเมืองกระถางนี้เอาไปที่100 บาทพอ100 บาทพอ ต่อไปครับผม แสงทองคำ แสงทองคำกระถางนี้มี2ต้น ดูความเหลืองของเขา แสงทองคำนะครับนี่ มี2ต้นนะครับ กระถางนี้ขอที่150 บาทนะครับสำหรับแสงทองคำไม้ใหม่นะครับ มี2ต้นในกระถาง แล้วดูหลอดใหม่ต้นนั้นออกมาเหลืองแล้วนะครับเนาะนี่ครับป้ายเหลืองมาเลยกัดสีสวยแสงทองคำ เดี๋ยวจะหารูปต้นแม่ให้ดูนะครับ แสงทองคำสวยมาก สวยนะครับเนาะ นี่ครับผมเอาไปที่150 บาทพอนะครับ กระถางนี้มี2ต้นนะครับ แสงทองคำนะครับ นี่ สวยๆเลย ต่อไปต้นสุดท้ายของวันนี้ บอนสี เนตรนารี นี่ดูเหลืองความเหลือง ดูความป้ายความเหลือง เนตรนารีกระถางนี้ขอที่120 บาทพอนะครับเนาะ120 พอกระถางนี้นะครับ ดู อันนี้คือเหลืองมาเลย อันนี้คือป้ายเหลืองมาแล้วนะครับเนาะเนตรนารีนะครับ ไม้ใหม่ ปี 2566 นะครับนี่จำนวนก็ เริ่มมีในตลาดแต่ก็ยังถือว่าไม่เยอะ <laughs> เนตรนารีนะครับบอนสีลูกเสือสาว ลูกเสือสาวในตาสวย อันนั้นแม่เสือสาว <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวบอนสีวันนี้เบิดชัย มีของขวัญแถมให้ทุกบ้านนะครับ มีน้อย แต่วันนี้ก็จะมีของขวัญปีใหม่แถมให้ทุกบ้านเลยนะครับ สนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยเหมือนเดิมคือเก่า <laughs> กับบอนสีอารมณ์ดีที่เบิดชัยบอนสีนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ กับปีใหม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปี มีเงินมาเอฟบอนสีของเบิดชัยได้ตลอดปีนะครับ <laughs> เบิดชัยบอนสีปีนี้ก็จะหาคัดไม้สวยๆมาแบ่งปันให้นะครับสำหรับท่านไหนที่เอฟบอนสีของเบิดชัยไปก็มีของขวัญแถมให้ทุกบ้านนะจ๊ะไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวแถมให้นะครับเนาะเดี๋ยวหาบอนสีสวยๆแถมให้นะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีปี 67 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ